สวัสดีครับในเวลาของสเก็ตข่าวครับที่สน.คู่ขนานลอยฟ้าเขตทวีวัฒนาครับโรงพักที่นี่ครับมีพื้นที่ประมาณ10 ไร่ครับตำรวจที่เลิกงานแล้วครับมีเวลาว่างนะครับก็ปลูกผักพืชผักสวนครัวนะครับเลี้ยงปลาแล้วก็เลี้ยงไก่ไข่ครับ วันวันหนึ่งแม่ดูครับไข่ไก่ได้เยอะจริงๆครับมีเอาไว้รับประทานเองนะครับแล้วก็เนี่ยครับ ปั๊มว่าไข่จราจรขับรถดีมีวินัยถามว่าเอาไว้ทำไมครับไข่ที่ปั๊มแบบนี้ ตอบว่าไข่ที่ประทับตราเนี่ยครับทางสน.เอาไว้แจกผู้ที่มาเสียค่าปรับขับรถผิดกฎจราจรนะครับเพื่อว่าเวลาไปถึงบ้านนั้นก่อนที่จะเอาไข่มาทอดมาเจียวครับเห็นที่ข้างไข่ครับเขียนว่าไข่จราจรขับดีมีวินัยจะได้เตือนสติตัวเองครับ
ไข่ที่เป็นไข่ของไข่จราจรนะครับสองใบนะ
ครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสเก็ตข่าวครับ